สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่หมู่สี่ตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ที่แปลงนาของลุงตี๋เองนะครับแปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับหว่านตั้งแต่วันที่แปดวันนี้อายุได้สิบวันนะครับเริ่มใส่น้ำนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับ นาแปลงนี้นะครับของลุงตี๋นะครับคือฉีดคุมเลนอย่างเดียวนะครับหว่านไร่ละสามสิบกิโลนะครับ ข้าวก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ
อืม
เนี่ยข้าวขึ้นงอกแน่นเลยนะครับคือ
เขียวงามมากเลยลุง
ครับผมอันนี้ใส่น้ำเดี๋ยวใส่น้ำไปสัก ห้าวันแล้วหนึ่งอาทิตย์ก็เราก็จะใส่ปุ๋ยแล้วนะครับอีกประมาณเจ็ดวันนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ย
นี่ค่ะทุกคน
เราก็จะใช้ปุ๋ยตัวนี้เลยครับนี่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีบวกแร่ธาตุเลย
ไหนคะ ตัวนี้เลย
ใช่ปุ๋ยของเราเองนะครับ
ปุ๋ยลุงตี๋
ครับแล้วก็จะฉีก ด้วยฮอร์โมน
ฮอร์โมนลุงตี๋
ลุงตี๋ตองแปดเหมือนกันครับ เร่งรากขยายกอครับตัวนี้จะทำให้รากใหญ่รากยาวแล้วก็จะหาอาหารได้เยอะขึ้น
อ่า ค่ะ
แล้วข้าวก็จะแตกกอดีนะครับตัวนี้
อืม
หลังใส่ปุ๋ย อย่าให้เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับฉีกตัวนี้ตามเลย
ค่ะ
จะทำให้ข้าวแตกกอใหญ่แล้วก็จะแน่นนะครับแล้วก็ลำต้นจะใหญ่จะหาอาหารได้เยอะนะครับ
อืม
ครับ
นี่ค่ะทุกคนข้าวงามมากๆเลยเนาะ
ครับผมนี่ขึ้นสม่ำเสมอเลยนะครับ
เออเขียวงาม
ข้าวแน่นเลย
เขียวงามมากเลยแล้วก็
ดูดินนะครับดินยังสะอาดนะครับเรา
สม่ำเสมอดี
จะไม่ฉีดคุมค่านะครับถ้าฉีดคุมค่าจะมีผลกระทบต่อข้าวนะครับ
อืม ข้าวไม่มีชะงักเลยนะลุง
ครับผม นี่คือเราฉีดคุมเลนอย่างเดียว
นี่แค่สิบวันเองเนาะ
สิบวันครับ
ไม่น่าเชื่อจะงามขนาดนี้
เราหว่านเมื่อวันที่แปด
อืม
ใช่อันนี้คือความสมบูรณ์ของข้าวแล้วก็ ความสมบูรณ์ของการเตรียมดินนะครับที่เราเตรียมดินมาเราไม่เตรียมดินแบบว่า ตอซังยังไม่เน่าอะไรงี้คือเรา หมักจนตอซังเน่าแล้วก็ได้อินทรีย์วัตถุจากตอซังฟางข้าวขึ้นมาเป็นอาหารให้กับต้นข้าวข้าวเราหว่านลงไปก็จะมีอาหารกินตั้งแต่วันแรกที่ลงพื้นดินเลยครับ
อืม
ก็จะเขียวงามสมบูรณ์เลย
นี่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าข้าวอายุหนึ่งร้อยวันนะครับเราจะเกี่ยวไม่ถึงประมาณเก้าสิบห้าวันแล้วก็สามารถจะเกี่ยวได้แล้ว
อืม เพราะข้าวสมบูรณ์ดี
ใช่สมบูรณ์ไม่ชะงักนะครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า นาแปลงนี้นะครับ จะให้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับสำหรับรุ่นนี้ จากรุ่นที่ผ่านมาสิบเจ็ดไร่ยี่สิบหกตันนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้เรามาติดตามกันรุ่นนี้ทำหมดนะครับไม่มีผักบุ้ง
อืม
ยี่สิบไร่เต็ม
นี่ค่ะทุกคน ยี่สิบไร่ งามมากเลยค่ะทุกคน แล้วข้าวขึ้นทุกพื้นที่เลยเนาะ
ครับผมขึ้นสม่ำเสมอเลยครับ
นี่ค่ะ เขียวงาม
ขึ้นหนาเลยครับนี่แต่กอ แค่กอต้นละห้าต้นก็เต็มแล้วครับแน่น
อืม
แน่นเอียดแล้วครับ
นี่นะคะ ผลงานชัดเจนนะคะ ย่อยสลายฟางข้าว
ครับอันนี้คือเรา
กำจัดข้าวดีดวัชพืช
เราย่อยตอซังฟางข้าวมาหลายรอบ
อืม
จนข้าวดีดและเมล็ดหญ้าเราหมดเลยนะครับเนี่ย
อืม
ทางน้ำนะครับสำคัญอย่าให้หญ้าออกดอกนะครับ
นี่ค่ะทุกคน
ถ้าหญ้ามันออกดอกเราไม่กำจัดมันดอกหญ้าร่วงลงไปทางน้ำเราวิดน้ำมามันก็มาสะสมอยู่ในแปลงนาเรา มันก็จะมาขึ้นอยู่ในนาเราเรากำจัดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหมด
อ่า จะสังเกตว่าแปลงนาลุงตี๋เนี่ย
ใช่เตียนหมดเลยครับเตียนหมดเลยนะครับ
คันนาเนาะ คันนานี่ไม่มีหญ้าเลยนะทุกคน
ใช่
นี่นะคะ
คือเราต้องกำจัดก่อนที่เขาจะออกดอกครับ
อืม
ต้องทำให้เตียนแล้วในในพื้นนาเราจะเตียนนะครับจะไม่มี หญ้าสะสมนะครับ
อืม
ในนาเรามีเราถอนได้แล้วก็ถอนเพราะมันส่วนน้อยแล้ว
ใช่
เราไม่มีแล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ
ใช่
ที่ทำให้หญ้าไม่หมดสักที
หญ้าไม่หมดสักทีครับ
บางทีในในแปลงไม่มีแต่ว่าข้างๆคันนา
อันนี้ ข้างคะนาในทางที่เราวิทน้ำนะครับมันก็ลอยเข้ามา
ค่ะ
คือเราต้องกำจัดทั้งต้นเหตุทั้งปลายเหตุนะครับ
อืม
ถ้าเรากำจัดปลายเหตุต้นเหตุเราปล่อยอยู่ที่เดิมมันก็ไม่หมดครับหญ้า
อืม
ให้หมักไปสิบรอบก็ไม่หมด
ค่ะ
แต่ถ้าเรากำจัดหมดทั้งในทางน้ำทั้งที่เราวิทน้ำขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีหญ้าที่สามารถจะออกดอก พอเรากำจัดในนี้ปุ๊บในนี้มันก็จะ ย่อยไปด้วยกันพร้อมกันไปเลย
ค่ะ
ครับแล้วมันก็จะไม่มีหญ้าและวัชพืชในนาข้าวเราตอนนี้ข้าวเราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราก็ใส่ได้เต็มที่เลยครับข้าวได้กินเต็มที่ข้าวเราก็จะอุดมสมบูรณ์ให้ผลผลิตดีนะครับ
ใช่
เนี่ยครับเดี๋ยวอันนี้ฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับใครที่ทำนามีสำโลกอย่างผมเนี่ยนะครับให้กำจัดในสำโลกให้ดีเลยอย่าให้ออกดอกนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นการสะสมดอกหญ้า
นี่ค่ะแบบ
แล้วก็วัชพืช
แบบเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งสาระความรู้นะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้ แล้วก็ผลงานนาข้าวของลุงตี๋ตะวันแดงนะคะ
ครับ ครับผม
นี่ค่ะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ ข้าวดีดหายผลผลิตก็จะได้เพิ่มเยอะเนาะลุง
ครับผมคือข้าวเราก็ได้เต็มที่ครับไม่มีอะไรไม่มีข้าวดีดคือพวกพวกหญ้าและวัชพืชครับส่วนใหญ่เป็นหญ้าละมานจะไม่ค่อยมีข้าวดีดแล้วสมัยนี้
อ่า ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ